ค่ะนี่เลยนะคะจิวจะมาแนะนำนะคะจิวจะมาแนะนำนะคะ ทองสร้อยคอนะคะสร้อยคอสองกษัตริย์นะคะสร้อยคอสองกษัตริย์นะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ เป็นลายเม็ดมะยมนะคะ อันนี้ของจิวเองนะคะ ของจิวนี่ขนาดนะคะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ขนาด 5 มิลเทียบเท่ากับทอง 2 บาทนะคะ ทุกคนความยาวนะคะอยู่ที่ 24 เซนนะคะ ความยาว 24 เซนทุกคนดูนี่นะคะ ทุกคน แบบสวมหัวได้ ดูข้างล่างนะคะ ข้อต่อ ปั๊มอย่างดีตะขอปั๊มอย่างดีนะคะ แล้วก็จี้ของจิวเป็นจี้พระ นี่นะคะ ทองคำแท้นะคะ ทุกคนใส่กันแมทกันมากเลย ใส่แมทกันมากเลยนะคะ ตัวสร้อยเป็นงานสองกษัตริย์นะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ เป็นงานอิตาลีนะคะ ทุกคนใครสนใจนะคะ อยากได้เหมือนจิวนะ กดเอาที่ตะกร้าเลยนะคะ ทุกคนใครอยากได้ความยาวเท่ากับของจิวนะเนี่ยสวมหัวได้แล้วก็ความยาวประมาณนี้นะคะ ทุกคนกดเอาที่ 24 เซนนะคะ แล้วก็ใครอยากโชว์จี้นิดหน่อยนะคะ ทุกคนก็กดเอาที่ 20 เซนนะคะ แล้วถ้าอยากได้แบบว่าติดคอแบบนี้เลยนะคะ อยากได้ติดคอแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนกดเอาที่ 18 เซนนะคะ ทุกคนใส่ดีใส่สวย ทุกคนดูใส่กับชุดไทยก็แมทนะคะ ใส่กับชุดไทยก็แมทก็สวยกันไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อยากได้เล็กอยากได้ใหญ่ไปกดเอาที่ตะกร้านะคะ มีหลากหลายไซส์ให้เลือกเลย มีให้เลือกหลากหลายไซส์หลากหลายลายเลยนะคะ ทุกคนสนใจกดเอาที่ตะกร้าเลยนะคะ ปักพิกัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้า